เอาหล่นอีกแล้ว เก็บไม่หวัดไม่ไหว โอ้ย จะทำยังไงกันดี แขวนได้ก็น้อย หล่นอีกแล้วนะ เอานี่ก็หล่น เก็บแขวนตากแบบนี้ก็ได้น้อย สวัสดีครับทุกท่าน เลสีทองไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู วิธีการทำที่เก็บหรือว่าที่ตากถุงเท้าแบบง่ายๆทำขึ้นใช้ได้เอง และตากได้จำนวนมาก เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ถ้าเราตากถุงเท้า หรือว่าแขวนถุงเท้า ไว้กับไม้แขวนเสื้อแบบนี้ เราจะตากหรือเก็บถุงเท้าไว้ได้ไม่เยอะเห็นไหมครับ และเวลาลมพัดมานะครับ ถุงเท้าของเราร่วงหล่นแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ขวดน้ำพลาสติก มาทำที่ตากถุงเท้าหรือที่เก็บถุงเท้า ในการที่เราทำแบบนี้เมื่อลมพัดมาแล้วนะครับ ถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นแน่นอน และตากถุงเท้าหรือเก็บถุงเท้าได้เป็นจำนวนมาก การทำที่เก็บถุงเท้า หรือที่ตากถุงเท้าจากขวดน้ำพลาสติกเก่าแบบนี้ ของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรา ใช้ร่วมกับไม้แขวนเสื้อครับ เราจะมาทำกันเลยครับ โดยเราจะลอกตรากันออกก่อนนะครับ แล้วเรามาตัดตรงด้านหัวนี้ออกเลยครับ ด้านท้ายนี้ด้วยครับ เมื่อเราตัดหัวท้ายของขวดน้ำพลาสติกเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำแบบนี้เลยครับ เราจะตัดขวดพลาสติกวนไปแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้เมื่อเราตัดขวดพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อกันเลยครับ เมื่อเราได้มาแบบนี้หลังจากตัดขวดพลาสติกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาร้อยเข้ากับไม้แขวนเสื้อเลยครับ โดยเราจะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ เราจะหมุนให้ขวดพลาสติกไปห่อหรือว่าหุ้มไม้แขวนเสื้อไว้แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้ว เราก็มาใช้เทปใสกันเลยครับ โดยตัดเทปใสเพียงนิดหน่อยครับ เราจะติดปลายข้างหนึ่งของขวดพลาสติกติดกับไม้แขวนเสื้อเลยครับ แล้วอีกข้างหนึ่ง เราก็ติดเทปใสเหมือนกันครับ ตรงบริเวณนี้ครับ เราได้ที่ตากถุงเท้ามาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตากถุงเท้าหลังจากการซักถุงเท้ากันเลยครับ เมื่อเราซักถุงเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีที่ตากถุงเท้าแบบนี้ เราจะตากถุงเท้าได้จำนวนมาก และถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตากถุงเท้าจากขวดพลาสติกกันเลยครับ โดยการตากแบบง่ายๆ เราทำแบบนี้เลยครับ เราใส่ถุงเท้าเข้าไปที่ขวดพลาสติกแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นอีกต่อไป ทำแบบง่ายๆ เราตากถุงเท้าได้เป็นจำนวนมากเลยครับ นี่ครับ ถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นและตากเป็นระเบียบแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ แล้วนี่ครับ เมื่อเราตากถุงเท้าแบบนี้ ถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นอีกต่อไปเลยครับ และเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการทำที่ตากถุงเท้า ใช้ขวดน้ำพลาสติกของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรา ร่วมกับไม้แขวนเสื้อ ใช้ได้ดีเลยครับ ถุงเท้าของเราจะไม่ร่วงหล่นอีกต่อไป และเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยครับ